สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ตราจักรีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ วันนี้พามาดูตู้ฟักรุ่นต่างๆนะครับ ที่เราทำขึ้นไว้นะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยครับ84ฟองนะครับ ทั้งหมดนี้คือทำเสร็จเพิ่งทำเสร็จนะครับล็อตนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับกำลังเอามากำลังจะ test นะครับ ตัวนี้คือ84ฟองนะครับ84ฟอง ใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือ126นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ176นะครับ ตัว2รุ่นแรกนะครับสองรุ่นแรก84กับ126เนี่ยจะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับถาดฟักจะใช้แบบเดียวกัน แต่ตัว176เนี่ยจะใช้ถาดฟักอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เรามาดูตัว84ก่อนนะครับ84ตัวนี้นะครับ ภายใน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ได้ไปก็จะประมาณนี้นะมีถาดเกิด1ถาดนะครับ มีข้อต่อภายนอกนะครับ มีท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำสีขาวนี่นะครับ เพราะว่าตู้เราเนี่ยครับเป็น ระบบเติมน้ำอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ เติมน้ำนะครับ อุณหภูมิความชื้น กับไข่ดูดแก๊สดูดอุณหภูมิเกินพวกนี้เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ประเภทถาดที่ใช้นะครับ ตู้รุ่นนี้ก็จะใช้ได้2ประเภทถาดก็คือ ขนาดถาด42ฟองต่อ1ถาดนะครับ แล้วก็ ขนาดถาด36ฟองต่อ1ถาดแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับ ในตู้รุ่นนี้นะเปลี่ยนกันได้2ประเภทนี้นะครับ แล้วก็สามารถเสริมได้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมีขาตั้งอยู่นะครับนี่นะครับ สามารถที่จะเสริมกันได้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะเสริมนะครับ สมมุติว่าข้างในมันเป็นที่42อยู่นะครับ เราก็ต้องเอา42ไปเสริมนะครับจะเอา36ไปเสริมกับ42ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าข้างในเป็น36เราก็ เอา36ไปเสริมได้นะครับ ครับประเภทเดียวกันเสริมกันประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะใส่ชั้นนี้42ชั้นนี้36แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาดู ห้องผสมอากาศหรือทาง mix air นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ถ้าเราใส่น้ำเนี่ย หน้าจออุณหภูมิความชื้นมันก็จะขึ้น ตามที่เรากำหนดนะครับ ตอนนี้แค่ test เบื้องต้นก่อนนะครับ test เบื้องต้นก่อนทีนี้ถ้า test จริงก่อนที่จะ ส่งลูกค้านะครับ เราก็จะมีการใส่น้ำ test ตามจริงเลยนะครับ ก็คืออุณหภูมิความชื้นเราก็ต้องตั้ง ไปให้กับลูกค้าการกลับไข่นะครับเมื่อลูกค้าได้ไปนะครับ ก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ ต่อระบบน้ำเสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ เพราะว่า เราจะถามลูกค้าก่อนนะครับ ว่าจะเอาไปฟัก ไข่ประเภทไหนนะครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ ไข่ห่าน อะไรก็เราจะตั้งไปให้เลยนะครับนี่นะครับ มาดูรุ่น 126 ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ126 ก็เหมือนกันนะครับถาดเหมือนกันกับรุ่นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมี3ชั้นฟักนะครับ เสริมได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเสริมเต็มรุ่นนี้จะได้252ฟองนะครับ แล้วเราซื้อตู้นี้ขนาดนี้ขนาดเล็กไปเนี่ยครับมันก็คุ้มเลยได้ถึง200กว่าฟองเลย ครับ ถ้าเราเสริมนะครับ ตู้นี้ก็จะได้ ตู้เล็กนี้ก็จะได้168นะครับ168ฟองนะครับ ครับ เหมือนกันเลยนะครับ มาดูรุ่นสุดท้ายเลยก็รุ่นนี้นะครับ176ฟองนะครับ เนี่ยแต่ถาดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ ข้างในนี่จะเป็นถาดไก่นะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดเป็ดนะครับ นี่นะครับ มันก็เปลี่ยนกันได้เลย เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ถาดไก่ถอดออกมานะครับ ถาดเป็ดใส่เข้าแทนนะครับ นี่นะครับ เราจะใส่ถาด เราต้องการฟัก ประเภทไหนเราก็ใส่ถาดประเภทนั้นนะครับ มันก็จะง่าย ตัวนี้จะทำงานง่ายมากนะครับ สะดวกสบายในการทำงานนะครับ หรือจะใส่ถาดนกกระทานี่นะครับ นี่คือถาดนกกระทานะครับ ถาดนกกระทาเนี่ย จุไข่ได้221ฟองต่อ1ถาดนะครับ ทีนี้ถาดนกกระทาเนี่ย มันจะพิเศษกว่าถาดเป็ดถาดไก่ คือมันเสริมได้ นี่นะครับ นกกระทามันจะมีเสาตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกถาดหนึ่งมาวางซ้อนกันได้เลย นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกถาดหนึ่งมาวางซ้อนกันได้เลยนะครับ ชั้นนี้ก็วางซ้อนกันเลย ถ้านกกระทารุ่นนี้จะได้4ถาดนะครับ ถ้าเสริมแล้วนะครับ แต่ถ้ามันเป็ดไก่ห่านนะครับ จะได้อย่างละ2ถาดนะครับตู้นี้จะได้2ถาดนะครับ เพราะว่าเป็ดไก่ห่านเนี่ยเสริมไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นนกกระทาเนี่ยเสริมได้นะครับ ถ้าเป็นตู้นี้นะครับ ตู้นี้นะครับ คือ ถาดนกกระทาถาดเป็ดถาดไก่ถาดห่านนะครับ4ประเภทเลยนะครับ ตู้นี้สามารถเปลี่ยนได้เลยตามที่เราต้องการฟักได้เลยนะครับ ทางห้องผสมอากาศก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้หลอดทำความร้อนอะไรต่างๆ เรายังไม่ได้ใส่นะครับเป็นการเทสเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจตู้ฟักไข่นะครับ ตราจักกีฟาร์มนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0860001941 นะครับ แล้วก็จะมีตู้ที่เรา กำลัง test การฟักอยู่นะครับ ก็จะเป็นตู้นี้นะครับ ตู้นี้กำลัง test การฟักนะครับ มันก็จะมีฟักไข่ไก่ไข่ห่านไข่เป็ดนะครับ เราก็มีไข่อะไรแล้วก็ลองมา test ดูนะครับ แล้วตู้นี้นะ เราจะทำเป็น2ระบบด้วยนะครับ ก็คือฟักเป็ดนะครับ ถ้าบิดมาทางนี้ก็ฟักไก่นะครับ ทางนี้ก็ฟักเป็ดนะครับ ตัวนี้ระบบนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ติดนะครับ ถ้าต้องการให้เราติดให้ เราก็ติดให้ได้นะ ติดได้ทุกรุ่นนะครับ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้น 1,500 บาทนะครับ จากราคาตู้เดิมนะครับ นี่นะครับอันนี้คือถาดห่านนะครับสองถาด อันนี้คือไก่นะครับ ข้างบนนี่นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ตู้รุ่นนี้ถ้าเป็น ไก่ทั้งหมดถาดไก่ทั้งหมดมันจะได้264ฟอง นะครับ พอเราฟักออกมาแล้วก็ เอาอนุบาลนั้นด้านนอกนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นไก่บราม่านะครับ ไก่ยักษ์บราม่านะครับ ที่เรา test ในตู้แล้วก็ออกมานี่นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นคละกันนะครับ เพราะว่าเรามีไข่ไม่เยอะนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็เข้า10 ฟอง5 ฟอง 10 ฟองประมาณนี้นะครับ มันมีไข่ไม่เยอะนะครับ ก็เอามา test นะครับ ครับหรือจะเป็นนี่รุ่นนี้เพิ่งออกมานะครับ ห่านรุ่นนี้ก็ ออกมาตัวหนึ่งนะครับ ห่านก็มีไข่ไม่เยอะนะครับ เข้าทีละฟอง2 ฟอง นะไม่มีไข่เยอะนะครับ โอเคครับ ถ้า สนใจก็ค่อยโทรเข้ามานะครับ เน้นโทรนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาไปอ่านนะครับ หรือจะ ซื้ออุปกรณ์ไปทำเองนะครับ เราก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ